ครับผมนะครับเดี๋ยวเรามาชมคุณภาพเสียงนะครับกับชุดในราคานะครับผม 20,000 นะครับ 8,000 บาทนะครับสำหรับชุดนี้นะครับผม 28,000 นะครับผมตามอุปกรณ์ในคลิปเลยนะครับจะไปรีวิวนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงพร้อมกันครับก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม ผลงานนะครับในช่องวัฒน์ออดิโอซาวด์ ชาแนลด้วยนะครับผม นะครับฝากกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมคุณภาพเสียงพร้อมๆกันเลยนะครับ
ไปโดนเขาหลอกอีกแล้ว น้องแก้วไม่เข็ด ก่อนเคยช้ำใจ อยากได้เพชรต้องมาโศกา น้ำตาเล็ดนึกว่าเข็ดก็ยัง ไปโดนเขาหลอกอีกซ้ำน้องไม่จำไว้บ้าง อย่าไปหลงเพลินกับเงินทั้ง พี่คนรักจริงกับชิงชังต้องมานั่งช้ำใจ ตีว่าพี่จนจะจนนี้แล้วเสียทีเป็นไงคนหล่อก็ชมจนสมฤทัยคนหล่อคนหลวงโอ้ยแม่พวงมาลัยเชิงเอ้ยมาสาดใจไม่น้อง กลับมาซะเถิดคนดี มารักพี่นี้ต่อ พี่ยอมรับเด่นเว้นรอลูกคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อแล้วพี่จะขอรับเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จ้ะ ยกไปช่วงนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ มายกใส่เอวไปค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พิเศษ วัยรุ่นหนุ่มสาวของเราช่วงนี้นะคะ ว่าไง ตีว่าพี่จนจะจนนี้แล้วเสียทีเป็นไงคนหล่อก็ชมจนสมฤทัยคนหล่อคนหลวงโอ้ยแม่พวงมาลัยจะเอิงเอ้ยมันสาดใจไม่น้อง ก็มาซะเถิดคนดี มารักพี่นี้ต่อ พี่ยอมรับเด่นเขาเว้นรอลูกคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อ แล้วพี่จะขอรำเอง ไปกัน ต่อกับผลงานเพลงนี้ค่ะ สหายสุราจ้า ไหนใครคนไหนมากับเพื่อนไม่ได้มากับแฟน เฮ้ยเฮ้ย จ้า ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมรัยระวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขได้ไม่มีเปรียบเลยร้อนรถบันดีน้ำแข็งสดาของอารมณ์คืนพอเปิดประตูสวรรค์โซดาวันหนึ่งวันเมาเมา เพื่อนกินหาง่ายแต่เพื่อนถูกใจนานๆเจออย่าเกรงใจโทรไอ้เกอน้ำมีดีกรีเสื่อสัตย์ต่อเรา เดื่มน้ำอภันเดื่มฝันอภรอ่อนลมชมดาวมาเด่นมาดวงรบเรามาเล่ามาลมสมใจทุกคืน อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์ก็แรงยังเมาไม่พอแม้นมรณาขอเล่าเยี่ยมเยินท่านสุนทรภู่ทิศบุรพายันยืนอยากบอกแรงคนอื่นๆล้นเป็นตัวยืนเสน่ห์เมรัยแดดลมลมแผ่วมานั่งชนแก้วริมคลองไม่มีบันดีสีทองก็มีบันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ชนช้างจะนำเราไปสู่ข่าวว่าดีรำไรเลี้ยงดวงเลือไทยสหายสุรา เฮ้เฮ้เฮ้
ครับผมนะครับเดี๋ยวเรามานะครับ ชมนะครับคุณภาพนะครับผม ในชุดนี้นะครับผมมีอะไรบ้างนะครับ
ช่วยกันนะคะ
เดี๋ยวจะมานะครับอธิบายกันนะครับ
อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์ก็แรงยังมองไม่พอแม้นมรณาขอเราเยี่ยมเยิน
นะครับตู้เสียงกลางนะครับ ผมตู้เสียงกลางนะครับ ก็จะเป็น2ชิ้นงานนะครับตู้เสียงกลางนะครับตู้เบส1ชิ้นงานนะครับแยกได้ทุกส่วนนะครับ ระบบไฟ step นะครับคุมคนละกล่องนะครับกล่อง1กล่องต่อ1ตู้นะครับชุดละ4ดอกนะครับผม ปุ่มปรับไฟนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมเปิดไฟแป๊บนึงนะครับนะครับปุ่มปรับไฟผมเอาไว้ตรงนี้นะครับปุ่มปรับไฟ step นะครับผม นะครับเสียงกลาง8นิ้วหน้าม่วงหมวก Kevlar นะครับแม่เหล็ก120 135นะครับจำนวน8ดอกนะครับ2ตู้นะครับผม แหลมมัจจุราชอีก8ดอกนะครับในชุดนี้นะครับผมแม่เหล็กตัวนี้นะครับแม่เหล็ก3ก้อนนะครับ12นิ้วแม่เหล็ก3ก้อนนะครับผม220นะครับตัวนี้นะครับ ในแนวตู้นะครับ Speakon นะครับ ถอดได้นะครับ ถอดได้ทุกตัวนะครับผม นะครับถอดได้ทุกตัวนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น Speakon แบบถอดได้หมดนะครับตอนนี้ก็จะเป็นน็อตหกกระต่ายบวกลบนะครับวันนี้มารีวิวค่ำหน่อยนะครับเพราะว่า นะครับพรุ่งนี้ต้องแพ็คของส่งให้หมดทุกชุดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น switching นะครับจ่ายกระแสไฟนะครับตัวนี้นะครับ1ตัวนะครับผมพัดลมด้านข้างนะครับ2ตัวนะครับด้านในก็จะเป็นนะครับ capa นะครับ2ลูกนะครับแล้วก็ power amp class D นะครับ 3,500 วัตต์นะครับ1ตัวนะครับแล้วก็ class D นะครับ 2,100 วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับผมเล่นเสียงกลาง8ดอกนะครับคุณภาพเสียงไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ นะครับระบบ control ก็จะมี pre นะครับ7 band นะครับแยก sub อิสระนะครับ1ตัวนะครับผม แล้วก็ pre คาราโอเกะนะครับ1ตัวนะครับเล่นไมค์ได้2ตัวนะครับ ก็เล่นบลูทูธนะครับมีฟังก์ชันเล่น USB ได้ Memory Card ได้ AUX ได้ในตัวเดียวกันนะครับแล้วก็วัดโวลต์นะครับเอาไว้ให้ลูกค้านะครับเช็คไฟนะครับในกรณีที่เราเล่นแรงนะครับ หรือพ่วงต่อกับแบตเตอรี่รถยนต์นะครับเราสามารถดูที่วัดโวลต์ได้นะครับเพื่อป้องกันแบตหมดนะครับผม แล้วก็จะมีแจ็ค input นะครับ2ตัวด้านล่างนะครับผมเอาไว้เชื่อมต่อนะครับต่อสายพ่วงนะครับจากเครื่องสัญญาณอื่นๆนะครับยกตัวอย่างเป็นโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะครับสมาร์ททีวีสมาร์ทโฟนกล่องรับสัญญาณจานดาวเทียมทุกยี่ห้อเลยนะครับได้หมดนะครับที่เราต้องการชุดนี้เป็นชุดขยายเสียงนะครับ โอเคครับผม สำหรับท่านใดนะครับสนใจนะครับติดต่อ นะครับสอบถามข้อมูลได้นะครับผมสนใจราคาไหนคุยกันก่อนได้นะครับคุยกันก่อนมีหลายรายละเอียดนะครับหลายแบบหลายราคานะครับ ชุดนี้ก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้านะครับจากจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็เข้ามาสั่งนะครับทำนะครับก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับลูกค้าจากชลบุรีนะครับก็เยอะพอสมควรเลยนะครับต้องขอบคุณจากใจจริงเลยนะครับที่ให้ความเชื่อมั่นในตัวของผมเองนะครับ โอเคครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามผลงานนะครับในช่องวัฒน์ออดิโอซาวด์ ชาแนลนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันไปเรื่อยๆนะครับ ก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ